สวัสดีครับ ต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่ Ford Design by ระรื่น Ford พระนคร-เกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้อยู่กับรถพี่ปอนนะฮะ โอ้โห พี่ปอน จัดรถแบบว่าตัวท็อปสุดเลยนะ แล้วยังแต่งแบบ เรียกว่าแบบไม่ค่อยได้เห็นนะ ที่จะเอาเอเวอเรสต์เนี่ยมาใส่เป็นชุดเหล็กนะครับ ไปชมกันเลยนะพี่ปอนนะฮะ สั่งมานะครับ เป็นแพทินัมนะครับ Platinum V6 นะฮะ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยสนนราคาของเขาเนี่ยเดิมๆอยู่ที่ 2,284,000 บาท 2,284,000 บาทเนี่ยไม่รวมกับของแต่งทั้งหมดที่แต่งเข้าไปนะ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะ จี้มาแบบนี้นะครับ ผมแต่งให้แบบว่าไม่มีผิดสเปคแม้แต่นิดเดียวนะฮะเริ่มจากการ wrap สีนะพี่ปอนบอกว่าระรื่นนะขอ wrap เป็นสีดำ นะฮะไม่เอาดำเงา เอาดำด้าน และทุกอย่างในรถต้องเป็นดำด้านให้หมด นั่นคือคอนเซ็ปต์พี่ปอนนะฮะผมก็จัดการ wrap ให้หมด รวมถึงคำว่าแพลตินัมก็ทำการเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ คือถอดออกมาก่อนนะ แล้ว wrap รถ แล้วก็ wrap ตัวอักษรติดเข้าไปใหม่นะครับ มันจะเนียนจะเป๊ะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ใส่เป็นกระจังหน้าจาก เรียกว่าเป็นกระจังหน้าแต่ง FORD นะครับผม เรียกว่าแต่งให้หน้ามันกลายเป็น Raptor นั่นแหละนะครับผม ส่วน ด้านหน้าตรงนี้ฮะ ดู โอ้โห กันชนด้านหน้านะครับ ติดเป็นงานจาก Outlander นั่นเองนะฮะ Outlander ดูปกป้องหม้อน้ำทั้งหมดรวมถึงโคมไฟด้วยนะ ไม่มีอะไรมากระแทกได้เลยนะ นี่ดูนะฮะ มาพร้อมสปอตไลท์ข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับผมงานจาก Outlander นะฮะ แข็งแรงนะฮะ แล้วราคาก็จับต้องได้ง่ายด้วยนะครับ โคมไฟหน้าที่ได้มานะครับของ Platinum ก็เป็น ไฟ Matrix LED นั่นแหละนะครับผม มาพร้อมกับ C-Cam นะ เอกลักษณ์ของ Everest Ranger นะที่เป็น Next Gen นะครับ กันแข้งข้างล่างเรียบร้อย Outlander ติดตั้งป้องกันห้องเกียร์นะ ผมติดตั้งให้แล้วนะครับ ชิ้นนี้นะ ห้องเกียร์อ่างน้ำมันเครื่อง นะฮะพี่ปอนเอาไปลุยได้เลยนะฮะจะไปที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวโดนหินโดนอะไรนะ มาด้านข้างนะครับ พี่ปอนทำการสั่งว่า ระรื่นนะฮะขอ ติดตั้งโช้คอัพให้หน่อยนะครับ ดูดีๆ พี่หน่อยนะฮะผมจัดเป็น Profender ให้นะ ชื่อนี้ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ โรงงานผมไปดูโรงงานเข้ามาแล้วนะครับ ระดับโลกจริงๆนะ ส่งขายทั่วโลกเลยนะครับผม แล้วก็โรงงานเขาเป็นพันล้านเลยนะฮะ ติดตั้งเป็น OEM 2.5 นะครับ ตัวนี้พร้อมกับ sub tank แยกที่ได้มา ปรับได้เลยพี่ปอนอยากจะขับเด้งๆนะหรือจะขับนุ่มๆนะ ก็ เดี๋ยวเรามา test กันอีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบเนาะ แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งปีกนกปรับองศาจาก Profender นะครับเพื่อให้หน้ายางมันลงพื้นได้แบบเต็มเต็มเต็มประสิทธิภาพด้วยนะครับสำหรับ ล้อแม็กนะครับก็เลือกใส่เป็นงานจากเลนโซ่นะแม็กขอบ 20 นะครับ ตัวยาง ยางยอดนิยมเลยนะครับ เป็นยางโตโยไท Open Country นะเป็นยาง RT นะซีรีส์ยาง 275 นะหน้ายาง 275 แก้ม 55 R20 แม็กขอบ 20 นั่นเองนะครับ มาครับทางด้านข้างตรงนี้ โอ้โห ดูจัดเต็มทุกอย่างแม้กระทั่งบันไดนะบันไดเหล็กนี่ ใส่เป็นงานจาก Hamer นะเป็นรุ่น Shadow นะครับ กดเปิดรถปุ๊บ มันจะมีไฟส่องที่พื้นด้วยนะรุ่นนี้แล้วก็การระบายน้ำทำได้ดีนะครับ รวมถึงการเหยียบ ตรงนี้ก็ ไม่ลื่นนะมีการลื่นให้ด้วยนะครับ โอเคที่สำคัญนะผมลืมไม่ได้ยังไงนะเอาเป็นล้อหลังก็ได้นะครับ ดู มันดำมืดนะดำทะมึนนะดูนะฮะข้างในใส่เป็นเบรก Brembo นะเป็น Brembo Panamera นะครับนะฮะจานกัดลาย Type 3 high carbon นะครับหน้า6 pot หลัง4 pot นะครับนี่หลัง4 pot มาพร้อมกันนี่ตัวนี้นั่นคือเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะตัวนี้ก็เบรกได้อย่างมั่นใจนะแล้วก็ระยะมันสั้นลงดึงตัวเราลงพื้นนะครับไม่โยกไปข้างหน้าด้วยนะฮะตัวนี้บอกเลยว่า จัดเต็มในทุกระบบจริงๆนะฮะ ด้านหลังนะครับไม่ได้ใส่เป็นชุดเหล็กนะตัวนี้ใส่เป็นงานจาก AKC นะเป็นชุดแต่ง AKC นะครับ ดูทำสีดำด้านทั้งคันเลยแมทกันไปหมดเลยนะครับแล้วก็ ด้านล่างตรงนี้ใส่เป็นท่อนะเป็นงานท่อจาก Akrapovic นะครับเป็นปลายท่อคาร์บอนสวยงามและเสียงเพราะด้วยนะครับนี่แหละวันนี้มาอัปเดตรถพี่ปอนให้ดูกันนะอีกไม่นานแล้วตอนนี้ก็ แต่งเรียกได้ว่าครบแล้วนะเดี๋ยวนิดหน่อยเก็บงานนะครับมีเก็บล้าง ขัดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าพี่ๆสนใจนะครับอยากจะซื้อ Everest นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะผมมีโปรโมชั่นดีๆเพียบเลยนะครับมีทั้งตัวที่ผมแถมให้ได้จัดเต็มนะฮะอยากจะลดเงินดาวลงนะไม่มีเงินดาวนะหรือว่าอยากจะ จัดเป็นของแต่งแทนผมทำให้ได้หมดทุกรูปแบบที่พี่ต้องการนะครับโทรมาหาผมถ้าจะซื้อนะครับ 093-992-5446 นะฮะระรื่น Ford Design Ford พระนคร-เกษตรนวมินทร์ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพี่ปอนส่งคลิปให้ดูแล้วนะครับนอนดูแล้วหลับฝันดีแล้วกันสวัสดีครับ